พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพร้อยโทภูวิวัฒน์คำสงณเมรุวัดอภัยเขตารามอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งถึงแก่กรรมจากเหตุคนร้ายซุ่มยิงบริเวณพื้นที่บ้านสนามบินหมู่ที่หนึ่งตำบลเขื่อนบางลางอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ร้อยโทภูวิวัฒน์คำสงเกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นบุตรของนายจรูญและนางนินนภาคำสงรับราชการทหารในตำแหน่งรองผู้บังคับกองร้อยอาวุธเบาสังกัดกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบห้าช่วยราชการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรตำแหน่งผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่หนึ่งกองร้อยทหารราบที่สองหน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารราบที่หนึ่ง ทั้งนี้กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบห้าค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นกองพันซึ่งสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการพิเศษ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระอนุญาตให้เชิญอักษรพระนามพรเป็นสัญลักษณ์ของกองพันพร้อมทั้งพระราชทานพระอุปการะแก่กำลังพลตลอดจนครอบครัวมาโดยตลอด มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาได้อุปถัมภ์บำรุงกองพันนี้สืบมาตามพระปณิธานและพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปทรงเยี่ยมและประทานพระอุปการะแก่กำลังพลและครอบครัวอยู่เสมอ องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชาคณะซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาที่วัดศรีจันทร์พระอารามหลวงอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระสงฆ์ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมชั้นราชและชั้นสามัญตั้งแต่วันที่สองมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ พระเทพพุทธิมุนีเป็นพระธรรมวชิระสารสุธีศรีศาสนกิจวิธานญาณทัศนปรีชาตรีปิฎกวราลงกรณ์ยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นธรรมสถิตณวัดศรีจันทร์พระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่นมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้หกรูป พระเทพวชิราภรณ์เป็นพระธรรมวชิระเมธาภรณ์สุนทรพัฒนกิจจานุกิจวิจิตรธรรมสาธกตรีปิฎกคุณาธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นธรรมสถิตณวัดประชาบำรุงจังหวัดมหาสารคามมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้หกรูป พระครูปทุมมงคลยานเป็นพระราชวชิระอุดมมงคลโสพลวรกิจจาธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดสามัคคีสิริมงคลจังหวัดหนองบัวลำพูมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป พระอธิการสุธรรมธรรมปาโลเป็นพระราชวชิระมงคลมุนีศรีภาวนานุสิทธิ์ยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดเทพกัญญารามจังหวัดสกลนครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป พระอธิการปรีดาฉันทกโรเป็นพระราชมงคลวชิระปรีดาภาวนาวิธานวรกิจยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดป่าดานวิเวกจังหวัดบึงกาฬมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป พระอธิการคำบ่อทิตะปัญโยเป็นพระราชมงคลวชิระโกศลวิมลภาวนาวรกิจยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดบ้านตาลใหม่บ้านตาลจังหวัดสกลนคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป พระอธิการโสภาอนุตตโรเป็นพระราชวชิระธรรมสุธีศรีศาสนกิจจาธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดป่าค้อใหญ่จังหวัดสกลนครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป และพระมหาบุญตาชาตะปันโนปริญญาธรรมหกประโยควัดเกาะทองจังหวัดขอนแก่นเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวัชระเมตาภรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกร้าสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจโทก่อพาบุญอ่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนลอบยิงมาทางด้านหลังฐานปฏิบัติการบ้านรอตันบาตูหมู่ที่เจ็ดตำบลกะลุวออำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่สิบตำรวจโทก่อพาและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้